เอามาเร็ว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  มาเร็ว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  เข้ามาเย้ เก่งมากพี่ไอ้มาเร็ว เป๊ะอ่ามาโอ้พี่ไอ้สู้สู้เร็ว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 
พี่ไอสู้สู้พี่ไอสู้สู้พี่ไอสู้
ค่อยๆมาค่อยๆมา ดึงเชือกขึ้นด้วย มาไม่เป็นไรลูกมาเร็ว หนึ่งสองเย้ เอามาพิงกูเกิลมา
พิงกูเกิล เราไวเนาะ ก็ถึงไม่เยอะก็มันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันเหรอ
มาเร็วเกินพิงน้องเกลแล้ว
หนูใส่แล้วนะ
การ์ดเชียร์เพื่อนหน่อยการ์ดเร็ว
กันสู้สู้
เออพี่ไอ้มาเร็ว
สู้กันสู้สู้กันสู้สู้กันสู้สู้พิงสู้สู้พิงสู้สู้กันสู้สู้พิงสู้สู้กันสู้สู้กันสู้สู้
เย้